ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีและสั่งจองเหรียญเสมามั่งมีทรัพย์หลวงพ่อส่วน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนที่สนใจร่วมทำบุญสร้างกุศลทอดผ้าป่าสามัคคีและสั่งจองเหรียญเสมามั่งมีทรัพย์หลวงพ่อส่วนวัดหนองคล้าเพื่อสมทบทุนซ่อมโบสถ์ซ่อมหลังคาที่ผุพัง นายคมสัน ชาญชัยวรวิทย์ที่ปรึกษาเจ้าวาดวัดหนองคล้าและคณะกรรมการวัดหนองคล้าซึ่งเป็นตัวแทนของเหล่าบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อส่วนเปิดเผยว่า เราในบรรดาศิษย์ของหลวงพ่อส่วน เจ้าอาวาสวัดหนองคล้าและเจ้าคณะตำบลบึงมีความคิดเห็นตรงกันว่าในปีนี้เราควรจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีให้กับวัด ซึ่งจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันต้องยอมรับว่ามีผลกระทบในปัญหาของโรคโควิด -19 พอสมควร แต่ทุกคนก็ต่างเชื่อมั่นใจว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วนที่อยู่แถววัดหนองคล้าและบริเวณใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงต่างมีความศรัทธาในหลวงพ่อจึงมั่นใจได้ว่าการจัดทอดป่าในปีนี้และการออกวัตถุมงคลให้เช่าอีกจำนวนหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนร่วมเดินการทำบุญ โดยการสร้างรูปแบบเหรียญโดยเหรียญนั้นจะเป็นลักษณะด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อส่วนนั่งส่วนด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณซึ่งได้มีการออกแบบมาแล้วและก็ได้รับการปรึกษาจากประธานหลวงพ่อส่วนเป็นผู้เรียบร้อยแล้วและก็ได้มีการลงมติกันว่าการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เป็นการจัดสร้างเพื่อหาทุนสมทบสร้างอาสนะและหลังคาโบสถ์ศาลาที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างมาก ซึ่งทางเพื่อนๆและลูกๆศิษย์รวมทั้งญาติโยมใกล้เคียงต่างก็เห็นด้วยและก็จะมาช่วยกันทำบุญในส่วนหนึ่ง และก็ยังมีเพื่อนๆในบรรดาลูกศิษย์ต่างๆก็จะมาช่วยกันนำซองผ้าป่าไปแจกจ่ายบอกบุญต่อ ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและช่วยกันกระจายข่าวสารการจัดงานทอดผ้าป่าและการสร้างเหรียญรุ่นเสมามั่งมีทรัพย์ ซึ่งก็จะต้องฝากลูกหลานลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วนทุกท่านที่อยู่ในละแวกศรีราชาหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ดีก็ได้มาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ร่วมกัน ซึ่งก็ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล ซึ่งเป็นรายได้จองเข้ามาส่วนหนึ่ง การทำบุญกับซองผ้าป่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งพุทธศาสนิกชนท่านใดสนใจที่จะสั่งจองวัตถุมงคลหรือจะร่วมทำบุญผ้าป่าสามารถติดต่อกับทางแอดมินในแต่ละเพจได้ทันที นายคมสันได้กล่าวว่าหลวงพ่อส่วนวัดหนองคล้าท่านเป็นที่นับหน้าถือตาของเหล่าบรรดาลูกศิษย์เป็นอย่างมากท่านเป็นพระที่มีเมตตาอย่างมากท่านได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้มีทั้งหมด7เนื้อด้วยกันโดยมีเนื้อทองคำ9เหรียญเนื้อเงิน ยังมีหน้ากากทองคำขอบทองคำเนื้อเงินลงยาและก็เนื้อทั่วๆไป ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อลงยา เพราะว่าปัจจุบันนั้นต้องยอมรับว่านักสะสมพระนั้นนิยมลักษณะของการลงยากันมาก ในส่วนของประชาชนหรือลูกศิษย์ที่สนใจ ก็สามารถที่จะติดต่อเช่าบูชาได้ที่วัดหนองคล้าตำบลบึงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หรือตามรายชื่อในโบรชัวร์ที่ออกมา ซึ่งในตอนนี้มีกลุ่มน้องๆลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วน ได้สร้างเพจกันขึ้นมาทั้งหมด 4 เพจ ซึ่งสมาชิกเพจสามารถจับจองได้ที่แอดมินเพจหรือตัวแทนเพจได้กันได้เลย ซึ่งจะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหนองคล้าตำบลบึงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ในวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 ท่านที่จะร่วมเป็นประธานทำบุญ 1,000 บาท ก็จะได้รับพระ3 องค์ ท่านก็จะร่วมทำบุญกรรมการวัดทำบุญ100 บาท ท่านก็จะได้รับพระ1 องค์ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อส่วนที่อยู่แถววัดหนองคล้าและในบริเวณใกล้เคียง หรือจังหวัดใกล้เคียง สนใจร่วมทำบุญสามารถติดต่อได้ที่วัดหนองคล้าตำบลบึงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีกันมาได้ทุกวันครับ News24 สถานีประชาชน นิราช พิทยาทิพย์ศรีภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน